คราวนี้ไปกันที่สสแทนชัยชนะเดชเดโช
ค่ะ
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ใช่ไหม <laughs>
คุณชัยชนะให้สัมภาษณ์
หลายประเด็น
ทีมข่าวเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อคืน
ค่ะ
มันเริ่มจากตรงนี้
อืม
ทีมข่าวของเจาะลึกก็ก็ถามสสชัยชนะ
อืม
ถามคุณชนะ ทำไมคุณชัยชนะจึงไม่เชื่อตัวเลขของทางการทางการเขาบอกว่าตายเท่านี้ทำไมคุณชัยชนะจึงไม่เชื่อว่าตายเท่านี้
ค่ะ อืม
ทำไมจึงยืนยันว่ามันต้องตายมากกว่าตัวเลขของทางการ
เออ ทำไมไม่เชื่อทางการพูด
ต่อไปนี้คือคำตอบจากปากของคุณชัยชนะเดชเดโชคุณชัยชนะตอบว่า
ผมคิดว่า คุณบินเข้าไปช่วยตั้งแต่วันแรก
ทุกคนก็รู้ว่าบินบรรลือฤทธิ์ลงไปช่วยน้ำท่วมตั้งแต่วันแรก
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นข่าวไม่เยอะนะครับ
น้อยใช่ เพราะมีหลายคนลงไปเยอะมาก อืม
สสแทนบอกว่าคุณบิน
ครับ
ลงไปช่วยตั้งแต่วันแรกแล้วเขาก็ยืนยันว่าน่าจะมีคนเสียชีวิต
ค่ะ
หนึ่งพัน ศพถูกไหม
ค่ะ เออ เพราะฉะนั้นผมเองก็ได้มีการข่าวจากข้อมูลอาสาสมัครที่ผมส่งไปจากนครศรีธรรมราช และผมก็ได้ลงไปในพื้นที่เองด้วย ก็ยืนยันว่ามีคนเสียชีวิตเยอะกว่า เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ทราบว่ากระทรวงนี้เอาตัวเลขนี้มาจากไหนก่อน และทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไม่ออกมายืนยันกับพี่น้องประชาชน ทำไมถึงปล่อยให้ข้าราชการรองปลัดมายืนยัน ถ้ายืนยันว่าชัดเจนข้อมูลนี้ชัดเจน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ต้องออกมายืนยันกับสังคมสิ แล้วตัวเลขไม่เป็นตามนี้ในข้อเท็จจริงเยอะกว่านี้จะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร
โอเค
ถ้าตัวเลขจริงๆมันออกมามากกว่าที่บอกไปไว้
โอเค
อืม
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าวันนี้ ประชาชนเขาไม่เชื่อรัฐบาล
ค่ะ
แล้วสสแทนชัยชนะเดชเดโชก็บอกว่า รัฐบาล พูดไม่จริง
ค่ะ
ถามว่า มันเป็นการบูลลี่เป็นการ ดิสเครดิตกันทางการเมืองหรือไม่
มองได้นะ
ก็มองได้แต่ขณะเดียวกันเรามองจากคนวงนอกนะ
มองได้เลย แล้วมันจริงหรือเปล่า
เราก็วิจารณ์ตรงๆนะ หลายๆอย่าง ที่รัฐบาลที่กลไกรัฐนำเสนอออกมามันก็ชวนให้สังคมมีคำถามเยอะจริงๆนะ
เออ โดยเฉพาะ
ต่อไปนี้คือยกตัวอย่างนะ
อืม อ่ะ ไปดูตัวอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการปกปิดตัวเลขอะแหละอืม
อันนี้ผม คือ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 ไอ้เรื่องตัวเลขเนี่ย ตอนที่เราประชุมทีมกันเนี่ยแล้วก็ตั้งปุจฉากันขึ้นมาว่าเอ๊ะ ท่ามกลางข้อมูลที่มันสะบัดไปสะบัดมา เราภาษาประชาชนจะเชื่อใครดีจะเชื่อข้อมูลจากปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือจะเชื่อรัฐบาลแถลงโดยโฆษกรัฐบาลสิริพงษ์แถลงโดยรัฐมนตรีประจำสำนักคุณสำนักคุณภราดร
ค่ะ เออ ก็ตัวเลขมันไม่ตรงกันอะ
หรือจะเชื่อกระทรวงสาธารณสุขที่ทำเป็นอินโฟกราฟิกแล้วก็แจกข่าวกันออกมา หรือจะเชื่อบรรดาพี่ๆกู้ภัยที่ไปสัมผัสพื้นที่จริงๆและเห็นศพจริงๆ
อืม
เชื่อใครดี
เชื่อใครดี
นี่ไง
มาดูข้อมูลแล้วกันว่าทำไมคนถึงสับสนและทำไมคนถึงไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล
โอเค ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิ
ใช่ค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
เป็นการสรุป
แล้วก็โพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
เป็นการสรุปพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้เก้าจังหวัด
ค่ะเก้าจังหวัด
แล้วก็พูดถึงผลกระทบ
ค่ะ
ไปดูช่องผลกระทบ
อืม
แล้วดูบรรทัดสุดท้ายบรรทัดล่างสุด
ที่เขียนว่าเสียชีวิตยี่สิบห้า
เสียชีวิต
ยี่สิบห้าราย
ย้ำนะ
เลขยี่สิบห้า
ย้ำนะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ยี่สิบห้าราย
ย้ำนะเก้าจังหวัดย้ำนะเสียชีวิตยี่สิบห้าเท่านั้นนะ
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นเฉพาะสงขลาก็น่าจะนิดเดียวถูกไหมฮะ
ปภนะข้อมูลปภ ค่ะ ใช่เพราะเก้าจังหวัดยี่สิบห้าไงอืม
โอเค โอเคนั่นก็คือยี่สิบเจ็ดขยับมาวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ
คุณสิริพงษ์อาคาสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาล ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงร่วมกับรัฐมนตรีภราดร คุณสิริพงษ์พูดถึงยอดผู้เสียชีวิตทางภาคใต้ว่ามีจำนวน
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนแบ่งเป็นนครเก้าพัทลุงสี่สงขลาหนึ่งร้อยสิบตรังสองสตูลห้าปัตตานีหกยะลาห้านราธิวาสสี่รวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนด้วยกันนะคะ
ครับ
ยอดผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบห้ารายอืม
ขอให้ดู
โฆษกบอกนะ
ขอให้ดูจังหวัดสงขลา ห
หนึ่งร้อยสิบ
นึ่งร้อยสิบ
เฉพาะสงขลานะจังหวัดเดียว
และในหนึ่งร้อยสิบก็ยังไม่ได้แยกแยะชัดเจนนะตายเพราะน้ำท่วม
ว่า หรือป่วย
หรือป่วยตาย
ป่วยเอง อืม
ประมาณนั้น
อืม
ค้างไว้แค่นี้ก่อนนะ จากยี่สิบเจ็ด เก้าจังหวัด
มายี่สิบแปด
ตายแค่ยี่สิบห้า
เออ
ขยับมายี่สิบแปดโฆษกรัฐบาลบอกว่า
ตายร้อยสี่ห้า
ทั้งภาค หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเฉพาะสงขลาหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ตัวเลขมันกระโดดนะ
ใช่ค่ะ
จากยี่สิบเก้าอ๋อ
ยี่สิบแปด
จากยี่สิบแปดครั้งนี้มายี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบเก้าคุณหมอศักดาอาลภาสรองปลัดสาธารณสุขก็ได้แถลง น่าจะแถลงที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นศูนย์
ค่ะ ศูนย์รวมในการพิสูจน์อัตลักษณ์
เป็นศูนย์กลางในการพิสูจน์
อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตค่ะ
อัตลักษณ์ศพนะครับ วันนั้นยี่สิบเก้าจำไว้นะจากยี่สิบเจ็ดปภใช่ไหมมายี่สิบแปดโฆษกรัฐบาลใช่ไหมคราวนี้มายี่สิบเก้า
ค่ะ บอกร้อยสี่ห้าอืม
คุณหมอศักดาคุณหมอศักดาบอกว่า มันมีร่างผู้เสียชีวิตถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสงขลาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดร่าง
อ่ะตัวเลขเปลี่ยนไปละเป็นหนึ่งสามหนึ่งละ
จำแนกที่มาของร่างผู้เสียชีวิตได้สองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรก
ส่วนแรกส่วนแรกรับมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะห้าสิบห้าร่างส่วนที่สองรับร่างเพิ่มเติมเข้ามาใหม่เจ็ดสิบหกร่างโดยสิบเอ็ดในเจ็ดสิบหกร่างเกิดจากการเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บของโรงพยาบาลสงขลาเองไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำท่วม
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นแปลไทยเป็นไทยตามรายลักษณ์อักษรถ้าจะบอกว่าตายเพราะน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ข้อสันนิษฐานว่าในห้าสิบห้าร่างที่ส่งมาจากรพหาดใหญ่ตายเพราะน้ำท่วม
ค่ะ ใช่อืม
จะโดยตรงโดยอ้อมก็ตายเพราะน้ำท่วม
ค่ะ
เอาไว้ก่อนนะ
ส่วนแรกอืม
ในส่วนที่สอง เจ็ดสิบหกร่างก็บอกแล้วไงว่าตายเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยของรพสงขลาเองก็ต้องเอาเจ็ดสิบหกลบด้วยสิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะเหลือหกสิบห้า
มันก็เหลือหกสิบห้าดังนั้นสันนิษฐานว่าหกสิบห้าน่าจะตายเพราะน้ำท่วมเอาหกสิบห้าไปบวกกับห้าสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ ร้อยยี่อืม
ก็เป็นร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ชักงงงร้อยยี่สิบ
แล้วตกลงจะฟังตัวเลขไหนเนี่ยพี่ดนัย
ร้อยยี่สิบเอาค้างไว้แค่นี้ก่อนนะ
เออ อืม
ขยับมาวันที่สามสิบก็คือเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้กระทรวงกระทรวงสาธารณสุขได้ทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
สาธารณสุข ค่ะ
เป็นการสรุปผลการดำเนินงานทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขกรณีอุทกภัยจังหวัดสงขลา
ค่ะ
และไปดูช่องผลกระทบด้านชีวิต
ค่ะ
เฉพาะจังหวัดสงขลาจังหวัดเดียวไม่ใช่ทั้งภาคนะ
เฉพาะสงขลาค่ะ
ผลกระทบด้านชีวิตเห็นเห็นบรรทัดนั้นใช่ไหมครับ
เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย
และ
อืม
และและ มีข้อความตัวเล็กๆใต้ตัวเลขหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย
ข้างล่างว่า ว่า
ว่า
พลัดตกน้ำจมน้ำหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย
ช่องอื่นไม่ต้องอ่านช่องอื่นไม่ต้องดู
ไม่ต้องอ่าน อืม
สรุปนะ ตายเพราะน้ำหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย ชักงง
อันนี้วันที่สามสิบ
งงกันเข้าไปใหญ่